ประโยชน์ของการ มีสุตตะ นะ อย่างที่เราทราบแล้วประมาณ สิบสองพระสูตร นะ ประโยชน์ของสุตตะคือการได้ยินได้ฟัง แก้ไขปัญหาได้หลายอย่าง นะ การที่เราได้เป็นผู้สดับ นะ แล้วเรา ศีลยังไม่ดีสมาธิยังไม่ดี ยังไม่ได้เป็นอริยะ แต่ทำสมาธิได้ บวกกับการได้สดับ แต่สมาธินั้นจะต้องไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละคือต้องชำนาญเชี่ยวชาญ นะ บวกกับการได้สดับ จะไปเกิดเป็นเทวดา ในสมาธิขั้นนั้นๆ และเป็นเทวดาที่เป็นอริยะ หลังจากกายแตกทำลายจากปรินิพพาน ในการประชุมสนทนากัน พระองค์บอกว่าผู้ที่เงี่ยโสตลงฟังชื่อว่าเป็นผู้มีอุปนิสัย การมีอุปนิสัยเป็นเหตุให้ กำหนดรู้ซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง ละธรรมอย่างหนึ่งกระทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่ง และจิตหลุดพ้นจากอาสวะ นะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานได้ นี่เป็นประโยชน์ของการเงี่ยโสตลงสดับ อุปนิสัยคือ นิสัยหรือความเคยชินใน ความเป็นกุศล ส่วนใหญ่ที่พระศาสดาใช้จะใช้แบบนี้ ส่วนความเคยชินใน ฝั่งอกุศลจะใช้อนุสัย นะ อนุสัยที่นอนเนื่องในสันดานอย่างนี้ ถ้าเราคิด อกุศลกรรมบทสิบอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา แล้วเราปล่อยให้จิต ผูกติดกับอารมณ์นั้นเพราะอำนาจแห่งความเพลิน อันเนี้ย เกิดอนุสัย คือนิสัยความเคยชิน ในฝั่งไม่ดี นะ ดังนั้นพระศาสดาให้เราเนี่ยฝึก สร้างให้เกิดความเคยชินในฝั่งดี ดังนั้นเราเราเห็นประโยชน์หลายๆอย่างตรงนี้ นะ ไม่ว่าจะเป็น พระสูตรที่บอกว่า ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ อันนี้พระองค์ว่ารับประกันว่าถึงจะขาดสติเวลาตาย ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในภพเทวดาจะบรรลุธรรม ปกติขาดสติเวลาตายจะไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรก นะ แต่ถ้าเราสร้างเหตุการฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ นี่เป็นอานิสงส์ที่จะได้ อานิสงส์ของสุตตะอีกอันหนึ่งคือ ในพระสูตรที่ พระองค์แบ่งบุคคลเป็นสิบจำพวก สิบจำพวกนี้มีห้ากลุ่ม คือพวกทุศีล มีศีล ราคะกล้า พวกมักโกรธพวกฟุ้งซ่าน ในห้ากลุ่มนี้จะมีสองพวกพวกหนึ่งฟังพวกหนึ่งไม่ฟัง พวกไม่ฟังจะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ ถึงความเสื่อมอย่างเดียวไม่ถึงความเจริญ พวกที่ฟังจะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม นี่อีกพระสูตรหนึ่ง นะ และในบุคคลห้าจำพวกเนี่ยสิ่งที่เราควรตระหนักคือ ในบุคคลกลุ่มที่สองที่เป็นผู้มีศีล แต่ไม่กระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง ไม่กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตร ไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ พวกนี้จะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ แม้จะมีศีลดีก็ตาม นะ ดังนั้นการมีศีลดีโอกาสพลาดยังมีได้ ให้เพิ่มเรื่องของสุตตะ สุตตะเป็นคำพูดคำเดียวที่สามารถใช้แทน พุทธวจนะ คือตถาคตภาสิตาได้ แต่ถ้าจะพูดโดยละเอียดพระองค์ก็จะแยกเป็นสุตตะเคยยะ เวยากลนะคาถาอุทาน อิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมะเวทัลละ นะ แต่ละอันพระองค์ก็จะมีบัญญัติหมดว่า ชาตกะหมายถึงอะไรก็คือ ประวัติของพระเจ้าอย่างนี้ อภูตธรรมะคือธรรมะที่ประกอบด้วย อัจฉริยังคือความน่าอัศจรรย์ นะ เวทัลละเป็นธรรมะที่เป็นโลกุตละว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาอย่างนี้เป็นต้น ประโยชน์ของสุตตะเมื่อคนที่ตั้งใจเงี่ยโสตลงฟังจริงๆพระองค์ตรัสว่า นิวรณ์ห้าจะดับอกุศลที่แท้จริงจะดับ นะ เมื่อนิวรณ์ห้าดับ ด้วยการตั้งใจเงี่ยโสตลงสดับ โพชฌงค์เจ็ดจะถึง ความสมบูรณ์บริบูรณ์ นะ เมื่อโพชฌงค์เจ็ดถึงความสมบูรณ์บริบูรณ์ วิชาวิมุตติก็จะถึงความสมบูรณ์บริบูรณ์ นะ นี่ก็เป็นประโยชน์ของสุตตะอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นในการฟังธรรมะของพระศาสดาในครั้งพุทธกาล เขาจะตั้งใจฟังกันมาก เพราะเป็นโอกาสในการหลุดพ้นได้